จากกรณีที่ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีสามีภรรยาที่อ้างตนเป็นพ่อปู่ฤาษีและร่างทรงและช่วยรักษาชาวบ้านมีพิธีการสวดมนต์ที่แปลกๆโดยชาวบ้านได้บันทึกวิดีโอช่วงหนึ่งของการทำพิธีกรรมซึ่งในคลิปจะเห็นชายที่แต่งตัวคล้ายกับฤาษีทำพิธีโดยถือไม้ลักษณะคล้ายกับไม้เท้าเล็กๆแตะไปที่หลังและตามตัวของผู้มาทำพิธีพร้อมกับท่องคาถาอะไรบางอย่างที่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องว่าเป็นภาษาอะไรซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วแต่ไม่พบว่ามีการกระทำความผิดโดยจากการเข้าตรวจสอบของผู้สื่อข่าวที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหมู่ที่เจ็ดบ้านอ้อตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักปู่ฤาษีพบว่าภายในบริเวณสำนักมีลูกศิษย์อยู่จำนวนสามคนกำลังช่วยกันทำความสะอาดบริเวณภายในบ้านโดยพบว่ามีการนำเอาพระพุทธรูปและองค์ฤาษีมาตั้งบูชาเพื่อให้ประชาชนกราบไหว้หลายองค์ซึ่งทางสำนักฤาษีแห่งนี้จะสักยันต์ให้กับลูกศิษย์ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเมตตามหานิยมด้วย โดยผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอห้วยทับทันร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ห้วยทับทันลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนกรณีมีผู้แอบอ้างตนเป็นฤาษีในพื้นที่และมีการหลอกลวงชาวบ้านทำให้มีผู้ได้รับความเสียหาย โดยเจ้าหน้าที่แสดงหมายจับของศาลจังหวัดร้อยเอ็ดให้กับนางละไมทิศกระโทกซึ่งเป็นภรรยาเจ้าของสำนักฤาษีร่างทรงซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดียักยอกทรัพย์และนำตัวไปส่งมอบดำเนินคดีให้กับตำรวจสภ.เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป บุญทันทุศรีวันรายงาน เจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามบูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่งผู้นำชุมชนผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนร่วมกันล้างทำความสะอาดตลาดสดบ้านนาโพตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พร้อมจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์เข้าฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในบริเวณตลาดและพื้นที่โดยรอบเพื่อประการป้องกันการติดเชื้อการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกับสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้าโดยการปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกในการให้การสนับสนุนหน่วยงานทุกภาคส่วนโดยก่อนหน้านี้ทีมตระหนักรู้สถานการณ์ภายใต้คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขได้ตรวจพบแม่ค้าในตลาดสัมผัสใกล้ชิดกับครอบครัวที่เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครและตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า หลังการสัมผัสทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนครพนมจึงให้ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนเทศบาลสี่รัตนโกสินทร์สองร้อยปีโดยการตรวจเชื้อผู้ใกล้ชิดทราบผลการตรวจเป็นลบไม่พบเชื้อทั้งห้าสิบหกราย ในส่วนของตลาดสดนาโพนั้นได้มีคำสั่งปิดตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมและมีการสั่งปิดหมู่บ้านบางส่วนเช่นบ้านนามนหมู่ที่หกตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนมด้วย พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน ที่บริเวณด้านหน้าห้องประชุมชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดสระแก้วได้มีกลุ่มตัวแทนเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานประมาณสิบคนนำโดยนายสมชายแต้ไพบูลย์กรรมการบริหารกู้ภัยมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานพร้อมด้วยสมาชิกกู้ภัยได้เดินทางมารอยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเพื่อขอให้มีการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ให้กับกลุ่มเสี่ยงซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิด่านหน้าซึ่งทำหน้าที่เก็บศพและเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้วรวมจำนวนสิบหกคนโดยนายสมชายอ้างว่าได้เสนอชื่อมานานแล้วเกือบหนึ่งเดือนแต่ไม่มีวี่แววว่าจะได้ฉีดแต่กลับมีบุคลากรบุคคลอื่นที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์กลับได้ฉีดจึงต้องการยื่นหนังสือรายชื่อให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณา ซึ่งภายหลังมีการพูดคุยและยื่นหนังสือแล้วทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้กับสาธารณสุขจังหวัดดำเนินการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับกู้ภัยที่เก็บศพผู้ป่วยโควิดจำนวนหกคนในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมส่วนที่เหลืออีกสิบคนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกไปแล้วให้ฉีดไข้แอสตราเซเนกาหรือหากยังไม่ได้ฉีดเลยก็เริ่มจากฉีดซิโนแวคก่อนแล้วค่อยตามด้วยวัคซีนอื่นถัดมาตามลำดับขณะที่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคและได้มีการพิจารณาล็อกดาวน์ในพื้นที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังจากพบผู้ติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์ใหญ่กว่า สองพันห้าร้อย คนหลังจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งล็อกดาวน์รอบแรกไปแล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด วันซึ่งจะครบกำหนดในวันนี้โดยที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบให้คงมาตรการดังกล่าวต่อไปอีก สิบสี่ วัน ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน พลเรือตรีสมรภูมิจันโทรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนาวาเอกพลกิจสาวรายหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและแผนและการข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีเดินทางเข้ามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นให้กับผู้ป่วยที่มารักษาโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี โดยมีแพทย์หญิงกนกอ่อนสวัสดิชัยผอ.โรงพยาบาลสนามรำไพเป็นผู้รับมอบพร้อมกับนำในระบบการทำงานของโรงพยาบาลสนามซึ่งทางโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อรองรับการรักษาผู้ป่วยและพักรอดูอาการของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยสามารถรับผู้ป่วยได้ เก้าสิบ เตียงและอาคารศูนย์ปฏิบัติการโรงแรมริมกรีนซึ่งจัดเป็น local quarantine อีกจำนวน สี่สิบ เตียงจะใช้สำหรับกักตัวผู้สัมผัสความเสี่ยงสูงที่เฝ้ารอสังเกตการณ์ ทั้งนี้มีการปรับพื้นที่รองรับปริมาณขยะติดเชื้อที่มีมากขึ้นทุกวันเพื่อประการป้องกันและควบคุมโรคส่วนสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นอาทิจานข้าวแกงขวดน้ำพลาสติกผ้าห่มหมอนพร้อมปลอกหมอนผ้าปูที่นอนขนาดสามฟุตครึ่งและขนมว่างสำหรับผู้ป่วยได้รับประทานโดยสิ่งของต่างๆนั้นสามารถบริจาคได้ตลอดเนื่องจากจะมีผู้ป่วยรายใหม่เข้ามาทำการรักษาทุกวัน เจริญบรรยงเสนา รายงาน องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงจังหวัดสตูลไลฟ์สดงานเทศกาลปั่นชมสวนชวนชิมอิ่มผลไม้ครั้งที่เจ็ดผ่านทาง เฟซบุ๊ก แบบ New Normal Bite and Taste Food Festival สองพันยี่สิบเอ็ด โดยภายในงานมีการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรอาทิทุเรียนสละเงาะมังคุดลองกองจำปาดะสตอเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ตำบลควนกาหลงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยผลไม้ที่นำมาจำหน่ายนั้นเป็นราคาช่วยชาวสวนแบบลดแลกแจกแถมเป็นผลไม้สดจากสวนจึงทำให้มีผู้ที่สนใจเข้ามาอุดหนุนผลผลิตของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากโดยนายณัฐภาพงษ์สุวรรณชนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลและจังหวัดใกล้เคียงได้เชิญชวนมาเที่ยวในพื้นที่อำเภอควนกาหลงเนื่องจากจะมีการปั่นไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆให้กับนักปั่นร่วมกิจกรรมระหว่างทางได้แก่การเข้าชมสวนผลไม้ชมสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมปล่อยปลาณอ่างเก็บน้ำวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นิตยาแสงมณีรายงาน